สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะสำหรับ EP นี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการวิธีการปลูกหรือว่าการนำ ต้นกล้าของเรานะคะลงกล่องโฟมนะคะ ก็จะมีวิธีการ ปลูกก็คือว่าอันดับแรกเลยนะคะเดี๋ยวครูทับทิมจะพาไปดูวิธีการนะคะในการ เตรียมกล่องโฟมนะคะในการปลูกนะคะว่า เพื่อนๆจะต้องทำยังไงบ้างนะคะก่อนที่จะนำต้นกล้าซึ่งมีอายุ พอสมควรแล้วนะคะที่เราจะสามารถเอาไปปลูกได้นะคะก็คือประมาณ ห่วงระยะเวลา8 ถึง 10 วันเนี่ยนะคะก็ สามารถลงกล่องปลูกได้เลยนะคะ เพราะว่าการที่ต้นกล้าของเรานะคะยิ่งลงกล่องปลูกได้ไวนะคะเขาก็จะไปเจริญเติบโตได้ไวนะคะในกล่องโฟมนะคะผักเราก็จะโตเร็วนะคะเพื่อนอันนี้ก็เป็นเทคนิคคือบางทีเราคิดว่าเลี้ยงให้เขาโตในกระบะนะคะแล้วไปลงกล่องปลูกอันนี้ไม่ใช่นะคะเทคนิคนี้ก็คือว่า ห่วงระยะเวลานี้ไม่เกินนี้นะคะเขาจะโตไวนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราไปดูวิธีการเตรียมนะคะกล่องปลูกก่อนเลยนะคะ ทีนี้มาดูขั้นตอนในการเตรียมนะคะเตรียมกล่องปลูกนะคะเพื่อนก็ปูด้วยผ้า สีดำนะคะ ครูทิมก็ใช้ถุงขยะนะคะอันนี้ปูไว้แล้วนะคะใช้ถุงขยะ ขนาด ถ้าจะให้เหมาะก็ อันนี้คุณครูทิมใช้ไซส์ XL นะคะเราก็แบ่งครึ่งก็จะได้2กล่องนะคะ ประโยชน์ของการที่เราใช้ถุงดำในการรองก็คือ กล่องโฟมเราก็จะใช้ได้นานนะคะเพื่อนครั้งต่อไปเราก็แค่เปลี่ยนถุงดำนะคะ หรือถุงดำไม่เปลี่ยนก็หลังจากที่เราใช้ในการปลูกผักครั้งต่อไปแล้วก็ตากทำความสะอาดก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็ ปูถุงดำเสร็จแล้วก็จะ ใส่น้ำนะคะเพื่อนนะ ก็เติมน้ำลงไปนะคะเติมน้ำลงไปเลยนะคะ เติมน้ำนี่นะคะเพื่อนก็ จะให้ดีนะคะก็คือเราพักน้ำไว้ประมาณ2วันนะคะเพราะว่าเผื่อว่าน้ำที่มีคลอรีนนะคะ ค่าของคลอรีนก็จะได้มีความ มีมันลดลงนั้นเพื่อนนะคะ เผื่อว่าผักเราจะไม่ได้แพ้คลอรีนอะไรนี้นะคะก็พักไว้2คืนนะคะเพื่อน เวลาใส่นะคะ เวลาใส่ก็ใส่ ให้ ลดจากขอบประมาณ1ข้อมือก็ได้เพื่อนหรือ1ข้อมือนะคะ ประมาณ5เซนก็ได้นะคะเพราะว่าผักเราจะได้ รากผักเราเนี่ยจะได้หายใจนะคะตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการเตรียมน้ำนะคะ อันนี้ก็เตรียมน้ำแล้วครูทิมก็จะปิดฝาไว้นะคะ2 คืนนะคะ พอได้2 คืนแล้ววันที่เราจะปลูกก็จะมาผสมปุ๋ย A กับ B นะคะ อันนี้ก็เติม โอเคนะคะอันนี้ก็เติม เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้แค่นี้นะคะเพื่อน ปิดฝาไว้เลยก็คือกล่องที่เราจะปลูกนั่นแหละเอามาปิดเพราะว่าเขาก็จะฝามันก็จะพอดีกันนะคะ หลังจากเราพักน้ำไว้2 วันนะคะเพื่อนนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือขั้นตอนในการ ผสมปุ๋ยหรือการใส่ปุ๋ย A แล้วก็ปุ๋ย B นะคะก็วิธีการนะคะอย่างเช่นกล่องปลาตัวนี้นะคะก็ประมาณ20 ลิตรนะคะครูทิมก็จะใช้9 สลิงนะคะ ใช้9 สลิงขึ้นสลิงละ10นี่แหละค่ะ ก็ใส่ลงไป9 สลิงแล้วก็คนค่ะเพื่อนคนไปทางเดียวกันประมาณ20 รอบนะคะ ทีนี้นะคะเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกเพื่อนๆก็คือว่า ให้ระยะเวลาในการใส่ปุ๋ย A และปุ๋ย B นะคะให้เขาห่างกันประมาณ 2-5 นาทีนะคะ อย่างเช่นครูทับทิมเนี่ยเวลาเดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนดูนี่นะคะซึ่งวันนี้ครูทิมก็จะลงหลายกล่องนะคะ ก็มีเทคนิคง่ายๆเลยก็คือพอเราลงปุ๋ย A กล่องนี้เนาะเพื่อนๆ เราก็คนไป20 รอบแล้วก็ปุ๋ย A ให้หมดก่อนนะคะ ปุ๋ย A ให้หมดแล้วก็มา จนรอบนะคะเพื่อนมันก็จะได้เวลาประมาณ 2-5 นาทีอยู่แล้วนะคะเพื่อนแล้วเราก็ลงปุ๋ย B นะคะปุ๋ย B ก็9 สลิงเหมือนกันนะคะก็คน20 รอบเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นการเตรียมกล่องสำหรับปลูกแล้วก็เตรียมปุ๋ยนะคะเพื่อนน้ำนะคะที่สำคัญนะคะก็คืออย่างที่บอกนะคะว่าให้เขา ให้ห่างจากขอบ กล่องด้วยเพราะว่าผักรากของผักเราเนี่ยนะคะเพื่อนเขาจะได้มีช่องว่างในการหายใจนะคะผักเราจะได้เจริญเติบโตไว นะคะ ทีนี้มาดูวิธีการเอาต้นกล้าลงกล่องปลูกนะคะเพื่อนนะคะก็ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสอดจากข้างล่างขึ้นไปเนาะรากของผักเรานี่นะคะเพื่อน เขาจะได้ไม่ ขาดเนาะ ผักเราก็ไม่ช้ำนะคะเพื่อนถ้าเราทำแบบนี้นะคะ หงายขึ้นมานะคะก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะแล้วก็ตูดของเขานะคะเพื่อน ก็ให้เขาเกินออกมาจากถ้วยปลูกประมาณ1 ใน 3 ส่วนนะคะเพื่อนให้เขาเกินออกมานะคะเพราะว่าฟองน้ำนี่นะคะจะช่วยในการ ในเรื่องของ ความชุ่มชื้นนะคะดูดซับน้ำเพื่อหล่อเลี้ยงผักของเราได้นะคะแล้วก็เอาไปลง ที่ ฝา กล่องโฟมเลยนะคะเพื่อนนี่แค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้เสร็จนะคะก่อนนะคะเดี๋ยวจะให้ดู อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ก็จะขอตัดภาพไปที่ตอนที่เราทำสำเร็จแล้วนะคะ พอเราใส่ครบนะคะ ตามช่องที่เราต้องการปลูกนะคะ อย่างเช่นครูทับทิมได้ประสบการณ์นะคะเพื่อนว่าถ้าเราปลูก อันนี้เจาะไว้เดิมนะคะถ้าปลูกประมาณ8ช่องนี้เบียดนะคะเพื่อนเพราะฉะนั้นครูทีมก็เลยปรับนะคะโดยการปิด2ช่องนี้นะคะแล้วก็ปลูกแค่6ต้นนะคะก็ ครูภาคลักจำมานะคะก็เลยต้องใช้6ช่องนะคะ จะให้เพื่อนๆนะคะได้ดูนะคะข้างหลังเขานะคะนี่นะคะเพื่อน นะคะ
ก็
รากเขาก็จะออกมา
เป็น
เกินลงมาเห็นไหมคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเพื่อน
ออกกระจายข่าว
เน้นย้ำก็คือฟองน้ำนะคะฟองน้ำต้องเกินออกมาจากถ้วยปลูกประมาณ1 ใน
แจ้ง ประชาสัมพันธ์ พี่น้องชุมชนนะครับ
3 ส่วนนะคะ ไม่งั้นนะคะเพื่อนผักเรา
ข่าวจาก
จะไม่ได้รับความชุ่มชื้นเพราะว่าฟองน้ำนี่จะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นแล้วก็
โรงพยาบาล สุขภาพบ้าน ขอเฉลิม
นำน้ำ หล่อเลี้ยงรากเขา
ทางอสม
พูดง่ายๆว่าเขาจะช่วยรากในการพยุงนะคะรากให้เขา
ชุมชนเฮา ประชาสัมพันธ์ ชวน
สามารถที่จะรับปุ๋ยหรือว่ากินปุ๋ย
น้อง ชุมชนนะครับผู้ที่มีอายุตั้งแต่
ได้ดีนะคะผักเราก็
ไปนะครับ
เจริญเติบโตไวนะคะ ครูทับทิมนะคะเห็นเพื่อนบางคนนะคะ
นะครับ
เจอปัญหานะคะก็ได้ดูกับเขานะคะปรากฏว่าก็คือ
นะครับจะ
ตัวฟองน้ำของเขานะคะเพื่อนไม่เกินออกมาจากถ้วยปลูกนะคะ
นำ บุคลากรทางการแพทย์นะครับ มาให้บริการ
คือพอดีกับตัวถ้วยปลูกเลยเพราะฉะนั้น
กับพี่น้องในชุมชนตั้งแต่
รากผักนี่ก็ ไม่ได้รับน้ำเต็มที่นะคะเพราะว่าความชุ่มชื้นจากฟองน้ำจะทำให้ผักเราเนี่ยนะคะรากผักเราได้รับความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็พยุงให้เขา
ทาง นะครับทางหมอนะครับ
ไม่แห้งจนเกินไปนะคะ ทีนี้ก็เอามาลง กล่องที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะเพื่อน นะคะ
วัคซีนนะครับ
นะคะก็ กดลงไปนะคะ
ซึ่งในรอบนี้นะครับ ท่าน
ประมาณนี้นะคะ
มานะครับมาเป็นรอบสุดท้ายนะครับ
ทีนี้หน้าที่เราต่อไปนะคะเพื่อนนะคะในแต่ละวันนะคะก็ มาดูนะคะคอยมาดูว่า ผักเรานะคะผักเรา มีมดมีแมลงมีอะไรมากัดกินเข้าไหมมีหอยทากโดยเฉพาะเพื่อนๆที่เอาวางกล่องไว้กับพื้นนี่เนาะหอยทากเขาก็เป็นศัตรูตัวร้ายตัวหนึ่งหรือว่าหนอนผีเสื้อนะคะเพื่อนหนอนผีเสื้อนะคะหรือว่า เราอาจจะเจอปัญหานะคะ เช่นว่าใบเขาเป็นขอบไม่ไหม้นี่นะคะ ตัวนั้นนะคะก็วิธีการนะคะก็คือเพื่อนๆก็ใช้กรรไกรตัดออกได้เลยนะคะแล้วใบเขาก็จะเริ่ม งอกใหม่เจริญเติบโตใหม่นะคะ หลังจากนี้นะคะเพื่อนก็ ทิ้งระยะการ ดูแลไปหรือการช่วงจนถึงช่วงที่เราเก็บผลผลิต เราเก็บผลผลิตหรือรับประทานได้นะคะเพื่อนประมาณ 45 วันนะคะคำว่า 45 วันคืออะไรนะคะเพื่อน 45 วันก็คือเรานับตั้งแต่เราปักเมล็ดนะคะเพื่อนเราปักเมล็ดไปกี่วัน เราบำรุงต้นกล้าไป 8-9 วันนับไปแล้วก็บวกเพิ่มเข้าไปเลย 45 ถึง 60 วันนะคะ สามารถที่จะ เก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ หรือรับประทานได้นะคะ แต่ว่า ช่วงจังหวะเดี๋ยวครูทิมบอกเทคนิคว่าช่วงจังหวะผักที่จะอร่อยและกรอบ นั่นคือหมายความว่าถ้าผักเรา เจริญเติบโตดีนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 35 วันนะคะ เพื่อนผักเราจะกรอบมากเลยนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูทับทิมก็ คิดว่าจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ ติดตามครูทับทิมนะคะ ในการที่จะปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปจนจบนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อดูคลิปดีๆจากครูเกษตร Channel นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ